อีกไม่นานพระเจ้าก็จะเร่งจัดการให้สิ่งนี้จบลงเร็วๆ แผ่นดินจีนจะล่มสลายลงในอีกไม่นาน จะมีพระศาสดาพระองค์ใหม่ลงมาจุติ ผู้คนและประเทศนั้นๆจักต้องจมหายลงไปใต้แม่น้ำไปตลอดกาล พระศาสดาพระองค์ใหม่นี้ที่จะจุติลงมานั้น ในพระคัมภีร์ทุกศาสนาก็ล้วนได้ระบุตรงกันว่า ทรงมีความเด็ดขาดและจักทำลายมวลมนุษย์ที่มีจิตใจชั่วช้าและบาปกรรมหนัก ส่งลงไปสู่ขุมนรกชั่วกัปชั่วกัลป์ เพื่อสร้างโลกแห่งสันติสุขขึ้นมาใหม่ บทเรียนของสีจิ้นผิงที่มนุษย์โลกควรดูเป็นตัวอย่าง การสั่งทำลายพระพุทธรูปนั้น จุดจบของผู้นำและแผ่นดินของประเทศนี้จะเป็นเช่นใด คอยดูกันต่อไป คงเร็วๆนี้ ทำนายต่อว่าภายในไม่เกินสามปีนี้ สงครามล้างเผ่าพันธุ์ประเทศอาหรับจักปะทุขึ้นทั่วโลก รวมไปถึงภัยพิบัติที่รุนแรงที่สุด จะทำให้กลุ่มประเทศเหล่านี้แทบจะหายไปหมดจากแผนที่โลก
ประเทศไทยเราแผ่นดินไทยเราจะต้องเป็นที่จุติของพระศาสดาองค์ใหม่ พระเมสสิยาต่างประเทศเขาเรียกประเทศไทยเรียกพระศรีอาน เพราะเป็นดินแดนของผู้ที่มี ภูมิปัญญาเขาเรียกว่าพุทธภูมิ พุทธภูมิแปลว่าเป็นภพเป็นภพภูมิเป็นแผ่นดินที่มีคนที่อุดมสมบูรณ์ด้วยปัญญา เพราะคนที่จะทำหน้าที่เป็นบุตรพระบิดาและค้ำจุนโลกนี้ได้ต้องมีปัญญา และคนที่จะกลับบ้านได้พาจิตวิญญาณกลับบ้านได้ต้องมีปัญญา ก็เลยใช้คำว่าพุทธภูมิ ไม่ใช่เป็นดินแดนของศาสนาพุทธอย่างที่หลายๆคนคิด คำว่าพุทธะแปลว่าผู้ที่มีปัญญาผู้ที่นิยมการใช้ปัญญา โอเคไหมนะอย่าเข้าใจผิดนะ บางคนชื่อปริญญาก็ไม่ได้หมายความว่ามันต้องจบปริญญาเสมอไปใช่เปล่าครับ มันไม่จบปริญญาแต่มันใช้ชื่อปริญญาได้ไหมได้ นี่เหมือนกันไม่ใช่ดินแดนของศาสนาพุทธแต่เรียกว่าพุทธภูมิได้ เป็นดินแดนแห่งภูมิปัญญา
ไตรแจ้งประกาศ ให้ดวงจิตวิญญาณทุกดวงเทพเทวดาทุกชั้นฟ้า ชาวโลกทุกคนว่าข้า พระศรีอริยเมตไตรผู้จะมาช่วยทุกคนรอดมาถึงโลกนี้แล้วมาประกาศตนเป็นศาสดาองค์สุดท้ายของพัฒนากัปนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปแจ้งให้ดวงจิตวิญญาณทุกดวงในไตรโลกธาตุและเขตแดนโลกธาตุรับรู้รับทราบว่าข้าพระศรีอริยเมตไตรได้เสด็จลงมาสมบูรณ์แล้วนับแต่วันนี้พระยาธรรมิกราชบรมจักรพรรดิกุศลศีลอริยเมตไตรในนามศาสดาองค์สุดท้ายของพัฒนากัป ในนาม พระศรีอริยเมตไตรขอประกาศตนเป็นศาสดาณบัดนี้เป็นต้นไปให้ทุกคนรับรู้รับทราบทุกดวงจิตวิญญาณรู้รับรู้รับทราบ ทั้งเจ็ดแดนโลกธาตุว่าข้าได้มาประกาศลงบนโลกมนุษย์แล้วว่าข้าคือพญาธรรมิกราชบรมจักรพรรดิ จะมาช่วยทุกคนที่เชื่อให้รอด เราเนี่ยได้รับธรรมิกราชโพธิญาณท่านตัวจริงๆของท่านเนี่ยอยู่ที่สวรรค์แดนสุญญตาโน่น
แล้วเอาแล้วแล้วท่านอ่ะ
เอานี่เราเราได้รับ
ไม่แล้วตัวแล้วแล้วแล้วตัวคุณกุศลล่ะ
ธรรมิกราชโพธิญาณเราเป็นญาณ
เป็นญาณของท่าน
ใช่
ท่านคือท่านอยู่ข้างบน
เหมือนพระพุทธโคดมแหละเหมือน
ท่านส่งญาณปุ๊บลงมาเข้าตัวท่าน
เหมือนพุทธโคดมเหมือนพุทธโคดมเหมือนพระเยซูเหมือนนบีมุฮัมมัด
เออ
ก็เป็นร่างแล้วก็เสร็จแล้วก็โพธิญาณลงมาสวม
สวมตอนนี้ท่านอยู่อย่างนั้นอยู่อยู่ในยาน
ใช่ปัญญาญาณครับเดี๋ยวคุณหนุ่มขออนุญาตนิดนึงปัญญาคนมีสี่ระดับ
ฮะ เออ
สัญชาตญาณ อันนี้รู้ร้อนรู้หนาว
อืม
แล้วก็จิตตปัญญาอันนี้เรียนเอาท่องเอาแล้วก็ปัญญาญาณหรืออริยปัญญานี่กับพวกอริยบุคคลพวกพระอรหันต์แต่ว่าโพธิญาณอันนี้ปัญญาระดับศาสดา
เออ
ผมนี่ได้ปัญญาธรรมิราชโพธิญาณ
อ่ะท่านหลักของท่านตอนนี้หลักคือ
รักได้ให้เป็นไม่ก้าวล่วงกันแล้วอดทนอดกลั้นให้อภัยกันนั่นคือหมายว่าแล้วก็หลักของเราคือว่าคุณ
เออ
ต้องล้างกิเลสล้างกระบาปล้างกรรมให้ได้ก่อน นะแล้วก็ล้างกิเลส
ผมถามท่านนิดนึงถ้าใครลบหลู่ดูหมิ่นเห็นบอกต้องใช้ธูปห้าสิบเก้าดอกปัก
ห้าสิบเก้าดอกจุดกลางแจ้งแล้วก็ขอขมาบอกข้าพเจ้าชื่ออะไรนะ ก้าวล่วงไปโดยไม่ไม่รู้เท่าถึงการก็ขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่เพราะผมไม่ได้มาคนเดียวเนี่ยผมมาเทพเทวดามาเต็มหมดอ่ะ
อ่า
คนผมไม่มีอะไรมีไม่มีแต่ว่าเทวดาก็จะจัดการไง
อืม
องครักษ์มาเต็มเพียบ
ครับ
เพราะมาในนามพญาธรรมิกราชมาในนามพระศรีอริยเมตไตรผมมีหัวใจเป็นพระศรีอริยเมตไตรหัวใจพระศรีอริยผู้มีแต่ความรักเมตตาปรารถนาดีต่อทุกคนมาช่วยทุกคน
ท่านไม่กลัวท่าน
ตั้งใจที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
เขาไม่ได้อยากพี่หนุ่มเขา
ว่าศาสดาทุกองค์อย่าลืมศาสดาองค์ไม่ว่าจะโมเสสก็ดีนบีมูฮัมหมัดก็ดีสุดท้ายก็เป็นผู้นำทั้งทางโลกทางธรรมทุกคน
อ่ะโอเค
ผมก็บอกแล้วถ้าผมถ้าผมไม่ใช่ของจริงผมมาโกหกหลอกลวงผมก็ต้องรับกรรมของผมเองแต่ถ้าผมเป็นของจริง
ต้องยอมรับ อืม
อ่าก็บอกว่าอย่าประมาทก็แค่จุดธูปขอขมาส่งบุญไปให้ว่าวันนี้เนี่ยพญาธรรมิกราชนะมาในนามพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยคือชื่อกุศลศรีอริยเมตไตรมาแล้วที่พร้อมที่จะมาช่วยคนไทยทั้งแผ่นดินใครเป็นเจ็บป่วยใครยากจนไงก็จุดธูปห้าสิบเก้าดอกขอพรนะจากท่านแล้วก็ท่านจะประสบความสำเร็จถ้าเราเป็นของจริงก็ขอโมทนาบุญของคนไทยคนทั้งชาวโลกว่าเรามาช่วยคนทั้งโลกด้วยบุญญาฤทธิ์ของเราท่านก็ส่งข่าวท่านไม่ได้ท่านแล้วจะดังวันนี้เนี่ยผมจะมาออกทีวีสี่ช่อง
ท่าน อ๋อคือคือเมื่อชาติที่แล้วท่านเป็นคนส่งข่าว
สี่ช่องห้าช่องได้ไงสี่ช่องห้าช่องไอ้ไอ้สี่ห้าวันได้ไงทุกช่องออกเนี่ยเพราะท่านเพราะต้องขอบคุณท่านมาก
เออ
อ่า
ผมถามท่านนิดนึงถ้าใครลบหลู่ดูหมิ่นเห็นบอกต้องใช้ธูปห้าสิบเก้าดอกปัก
ห้าสิบเก้าดอกจุดกลางแจ้งแล้วก็ขอขมาบอกข้าพเจ้าชื่ออะไรนะ ก้าวล่วงไปโดยไม่ไม่รู้เท่าถึงการก็ขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่เพราะผมไม่ได้มาคนเดียวเนี่ยผมมาเทพเทวดามาเต็มหมดอ่ะ
อ่า
คนผมไม่มีอะไรมีไม่มีแต่ว่าเทวดาก็จะจัดการไง
อืม
องครักษ์มาเต็มเพียบ
ครับ
เพราะมาในนามพญาธรรมิกราชมาในนามพระศรีอริยเมตไตรผมมีหัวใจเป็นพระศรีอริยเมตไตรหัวใจพระศรีอริยผู้มีแต่ความรักเมตตาปรารถนาดีต่อทุกคนมาช่วยทุกคน
ท่านไม่กลัวตำรวจเหรอ
เป็นกลัวอะไรผมไม่ได้ทำผิดอะไรอ่ะ องค์ไอ้ไอ้พวกนั้นไปฟ้องไอ้ไอ้สำนักพุทธปฏิบัติก็ผมไม่ได้ทำผิดอะไรผมไม่ได้พระนี่
เออ
แต่ผมก็ยังบอกพระไอ้ไอ้ไอ้รัฐมนตรีไอ้สำนักนายกดูแลไอ้ อนุอนุชาจัดการไอ้พวกที่
เออ
นอกนอกรีดนอกอะไรเนี่ย
เอ๊ะท่านเออพูดถึงนิดนึงเห็นบอกท่านอยากเป็นนายกจริงป่ะ
อ๋ออันนี้ก็บำเพ็ญมาเพื่อการนั้นแต่ว่าทีนี้ว่า
บำเพ็ญมาเพื่อท่านอยากจะเป็นนายกเลยเหรอ
คืออย่างนี้หมายก็พยาคำว่าพยาธรรมิราชมาเพื่อจะมาช่วยผู้นำไอ้อย่างนี้เอายกตัวอย่างหลวงหลวงพ่อพยอมบอก
ไม่ไม่ท่านตอบผมก่อนท่านอยากเป็นนายกจริงเหรอ
ผม
มันมีคลิปเสียงคลิปหนึ่งท่าน
ผมตั้งใจที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
เขาไม่ได้อยากพี่หนุ่มเขาเขาคือเขาพยากรณ์ตัวเองเขาจะได้เป็นนายก
ฮะ ออกพยากรณ์เป็นนายก
อ่า
แล้วคนคนที่เข้าไปในนั่นก็จะได้นั่งตำแหน่งสำคัญ
เลย
คืออย่างนี้คืออย่างนี้
สำคัญ
เดี๋ยวนะผมมาได้คลิปมาคลิปหนึ่งเป็นเป็นเป็นเสียงท่านใช่ไหม
อ่า
ผมขออนุญาตเปิดนะ
เอา
อ่ะลองเปิดดูสิอ่ะเปิดเลยอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเปิด และความเชื่อเนี่ยความเชื่อเห็นไหมพ่อก็มาบอกเปลี่ยนความเชื่อใหม่เมื่อก่อนศาสนาพุทธก็บอกพระเจ้าไม่มีศาสนาคริสต์อิสลามก็บอกมีพระเจ้าแล้วสอนต่อพ่อจะรวมทุกความเชื่อให้เป็นเหลือหนึ่งเดียว แล้วพ่อก็จะยกสวรรค์นิพพานแล้วก็ยมโลกมาให้คนดูด้วยตาต่อไปคนทั้งโลกมันก็จะเชื่อว่าโอ้นี่แหละพญาธรรมิกราชคือพระศรีอริยเมตไตรตัวจริงเสียงจริง คนก็จะนับถือตอนนั้นถือว่านั้นแต่ต้องเป็นนายกก่อน ถึงจะทำได้ไม่มีอำนาจเดี๋ยวมันหาว่าเราบ้าใหญ่อีกต้องมีอำนาจแล้วทีนี้พอเรามีอำนาจเราก็มีกำลังทหารมีกำลังตำรวจมีกำลังประชาชนหนุนหลังเราก็ทำได้ใครก็ขวางเราไม่ได้สมมติว่า ไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยเราขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเราตั้งคอรมอเราเราปลดกาดล้างนี่ปุ๊บเอ้ยมันคนก็เริ่มเชื่อแล้วเนี่ยพอพ่อขึ้นไปเป็นนายกปุ๊บพ่อก็บังคับให้ทุกคนออกออกมาปฏิบัติธรรมตอนหกโมงถึงทุ่มหนึ่งใช้เวลาไม่ถึงหกเดือนก็น่าจะปลดหนี้ปลดสินคนก็จะกลับมากลับตัว
อืม
ครับเรื่องนี้เนี่ยผมผมพูดเสมอเมื่อก่อนนะตอนที่เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองแต่ว่าผมเป็นอาชีพหรือว่าบำเพ็ญมาเป็นนักการเมืองมาตลอด ตอนที่เป็นฆราวาส
ไม่แต่ดูนี้จะมีนายกอยากมีทหารอยู่ในมือ
อ๋อไม่ใช่ครับหมายความว่าถ้าสมมติเป็นนายกอย่างวันนี้เนี่ยก็บำเพ็ญมาเพื่อนผมถามมารัฐมนตรีถามว่าเฮ้ยตกลงมึงจะเป็นศาสดาหรือมึงจะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยผมก็บอกแล้วเฮ้ยตอนนี้กูประกาศเป็นศาสดาแล้วแต่ว่าศาสดาทุกองค์อย่าลืมศาสดาองค์ไม่ว่าจะโมเสสก็ดีนบีมูฮัมหมัดก็ดีสุดท้ายก็เป็นผู้นำทั้งทางโลกทางธรรมทุกคน
อ่ะโอเคท่านพระมหาไพวันมองไงฮะเรื่องนี้
เขาพูดยังไม่เกรงใจว่าเลอะเทอะมากเลย
ท่านบอกเลอะเทอะแล้วตอนนี้
ก็อย่างนี้แหละก็เป็นพระพระเป็นพระยังพูดอย่างนี้ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดผิดหมดแล้ว
เออ
ก้าวล่วงคนอื่น
บทสุดท้ายท่านจะต้องเป็นยังไงแบบนี้
ถูกจับศึก
อุ้ย ถูกจับศึกเลยนะ
เอาก็รอดูรอดูต่อไปสิก็เพราะท่านไปก้าวล่วง
นานอีกนานไหมท่านทำนายท่านทำนายอีกนานไหม
ก็ไม่รู้ล่ะเดี๋ยวดูว่าเพอตอนนี้ก็ผอพุทธเขาเขาเขาเสนอแล้วเนี่ย
แล้วโดนจับศึกเรื่องจากอะไร
อ้าวก็ตอนนี้ไปแค่ได้ทำไม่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 ปฏิบัติตาม
เอาคลิปมาแฉเอาคลิปมาขึ้นแบบนี้
ไม่ไม่ใช่ไม่ปฏิบัติตามวินัยธรรมวินัยศีลสมาธิปัญญาเนี่ย แค่มาจับผิดคนผิดคนนี้แล้วก็ไม่ไม่ไปท่องมา ไม่ไปปฏิบัติของตัวเอง
ถ้างั้นถ้าเกิดท่านเอาธูปห้าสิบเก้าดอกปักปุ๊บหายไหม
ไม่เกี่ยวกับผมแล้ววันนี้ไม่เกี่ยวกับผมแล้วเพราะท่านไปทำก้าวล่วงกับคนไปเยอะทั่วประเทศเลย
ไม่เกี่ยวแล้ว ต่อให้ปักห้าสิบเก้าดอกก็ช่วยไม่ได้
ไม่เกี่ยวกับผมแล้ว
ทำไงดีท่าน
อาตมาว่ามันเป็นหน้าที่ของอาตมานะแต่ถ้าเขามั่นใจจริงเนี่ยกำหนดวันมาเลยว่าอาตมาจะถูกจับศึกเมื่อไหร่
ครับ
ไม่ใช่หน้าที่
แล้วระหว่างอาตมาจะถูกจับศึกกับคนอย่างในสีเอ่ออย่างอย่างในกุศลกับพรรคพวกเนี่ย
อืม
ใครจะจบเร็วกว่ากันอาตมาอาตมาจะมาอยากจะฝากไว้ในรายการพี่หนุ่ม
อืม คือฝากไว้แบบนี้บอกเดี๋ยวดูว่าใครจะจบก่อนจบจบก่อนกันใครจะเกมก่อนกัน
อ่า อ่า อ่า
ระหว่างพระมหาไพวันหรือท่านสสกุศลอริยเมตไตร
ครับ
ถูกไหมฮะ
ก็ถูกต้องก็เราถ้าผมก็บอกแล้วถ้าผมถ้าผมไม่ใช่ของจริงผมมาโกหกหลอกลวงผมก็ต้องรับกรรมของผมเองแต่ถ้าผมเป็นของจริง
ต้องยอมรับ อืม
อ่าก็บอกว่าอย่าประมาท
แล้วเมื่อไหร่เราจะเจอความสงบสุขในสังคมครับ
จนกว่าจะล้างเสร็จจนกว่าจะยอมถ้าอยากถ้าอยากให้บ้านเมืองสงบก็ให้ทุกคนเสียสละ
อืม
แล้วยอมให้ตัวแทนของพระศรีเมตไตร
ครับ
หรือว่าพระศรีอานหรือพระยาธรรมิกราชขึ้นไปปกครองบ้านเมืองโดยดี
คือคุณกุศลมีเทศ
โดยดี
นะครับอุปสรรคที่คุณกุศลมีเทศมองว่าฟังดูเป็นอุปสรรคนะฮะที่ฟังดูอาจจะเหนื่อยในการที่จะก้าวเข้าไปสู่ตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยมีมีอะไรพอจะบอกได้ไหมครับ
ครับ อุปสรรคไม่มีหรอกครับตอนนี้เขาให้นั่งรอเพราะว่ารอให้เขาชำระล้างกัน
ครับ ครับ แสดงว่ามันเป็นไปตามกลไกของมัน
เป็นไปตามลิขิตเป็นไปตามลิขิตเป็นไปตามบุญบารมี
อ๋อ ครับ
ซึ่งเราจะเห็นว่ามีคำพุทธทำนายมากมายครับบอกว่าเดี๋ยวให้เร่งปฏิบัติศีลห้า
อืม ครับ
เดี๋ยวจะเจอพญาธรรมิกราช
อืม
แล้วคนก็บอกแม้แต่พลสนธิลิ้มทองกุลนะครับก็เคยประกาศบอกยุคถึงยุคพระศรีอริยเมตไตรแล้วแต่ไม่รู้อยู่ไหน
อืม ครับ
บางคนก็บอกว่าเป็นเณรอยู่บ้างบางคนก็บอกเป็นพระอยู่บ้าง
ครับ
ผมบอกว่าพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ถ้าลงมาทำไมลงมาปกครองโลกมนุษย์ให้มีศีลมีธรรม
อืม ครับ
ไม่ใช่มาเป็นพระ
ครับ
ก็มาที่ตัวผมเนี่ยก็บอกผมนี่แหละคือพระศรีอริยเมตไตรอยากจะให้พี่น้องเนี่ยหันกลับมาคิดใช้ปัญญาสติสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ว่าผมประกาศปลดหนี้ให้คนไทยทั้งแผ่นดินห้า
หลายคนถามต่อฮะว่าเราจะเอาเงินที่นั่นมาจากไหนฮะ
ขออนุญาตครับวันนี้เนี่ยถ้าเราหยุดโครงการใหญ่ๆนะครับ
หลายๆโครงการ
หลายๆโครงการ
เราตอบโจทย์นี้ได้
นะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ไอ้ที่โกงบ้านโกงเมืองไปผมบอกว่าผมจะยึดจริงแล้วความลับสวรรค์เนี่ยบางทีผมก็พูดหมดไม่ได้นะครับเพราะเพียงแต่บอกเป็นในๆนะครับว่าต่อไปเนี่ย
ครับ
บ้านเมืองเนี่ยสุดท้ายมันก็จะไปอยู่สู่นายกแต่งตั้ง
ครับ ยังไง
ของกฎแห่งกรรม
กฎแห่งกรรม
คือหมายความว่าทำลายให้ดูว่าระบบสภามันใช้ไม่ได้
อืม
มันหมดพฤติกรรมพฤตินัยมันใช้ไม่ได้แล้ว
อืม
นะครับแม้แต่ระบบศาลแม้แต่ระบบตุลาการระบบรัฐสภาระบบบริหารมันใช้ไม่ได้ต้อง
ครับ
ให้หันหน้าเข้าหาปฏิบัติธรรมหาผู้รู้
อืม
ไปไปปรึกษาแต่ตอนนี้พิพากษากรรมไปเรียบร้อยแล้วครับ
แม้ไม่ได้ อ๋อครับ
ตอนนี้ไปพูดเตือนยังไงก็ไม่ฟังเพียงแต่ว่าวันนี้ที่เรามาพูดเนี่ยเผื่อว่าคนที่มีบุญอยู่บ้าง
ครับ ครับ
จะฟัง
ครับ
แล้วก็จะได้เปลี่ยนแปลงเพราะเอาผมพูดตรงๆเลยนะครับกรุงเทพเนี่ยประมาณสิบล้านคนเนี่ยจะเหลือไม่เกินหนึ่งล้านคนเพราะเชื่อแล้วก็ยอมหนีแต่พวกนั้นพอภัยพิบัติมาจริงพอคลื่นยักษ์มาจริงเนี่ย
อืม อืม ครับ
มันหนีไม่ทันครับเพราะว่าเห็นไหมมันจะวิ่งไปไหนก็วิ่งไปไม่ได้มันติดรถมันติดเพราะเรา
ขึ้นก็ครับว่า
ครับ
อยากจะให้คนที่เชื่อนะครับ
อืม
เปลี่ยนแปลงรีบเตรียมหนีย้ายไปอยู่ภาคเหนือ
ครับ ครับ
จังหวัดที่ปลอดภัยสุดคือจังหวัดสุโขทัยพอต่อไป
คือจังหวัดของท่านนะนะ
ต่อไปจะเป็นเมืองหลวง
อ๋อโอ้ครับครับครับ
อ่าต่อไปจะเป็นเมืองหลวงเพราะกรุงเทพมันจะจมทะเล
ครับ อืม
นะครับผมไม่ได้ใครเชื่อแต่คนมีบุญก็ให้เชื่อไปเนี่ยประเทศไทยเขาถูกกำหนดไว้แล้วครับจะต้องเป็นจอมโลกหรือเป็นมหาอำนาจของโลกต่อไป
อืม ครับ
ทางด้านศีลด้านธรรมเพราะอะไรเพราะต่อไปทั้งญี่ปุ่นอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยจมทะเลหมดครับเพราะว่าโลกมันจะพลิกหมุนกลับ
อืม ครับ อืม
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่า กลไกไม่ว่าจะ ดับเบิลยู ที โอ ก็ดีหรือว่าสหประชาชาติก็ดีเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการทำลายประเทศที่ด้อยกว่าเอาเปรียบประเทศที่ด้อยกว่าฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยอยากจะ
อืม ครับ
ฝากไปยัง ผู้นำประเทศต่างๆในโลกนี้นะครับให้ท่านรีบ
ครับ
กลับตัวกลับใจ
ครับ
มาช่วยเหลือคนยากคนจน
อืม
นะครับถ้าคุณไม่ทำอย่างนั้นคือคุณไม่สนใจประชาชนคนทั้งโลกพวกคุณประเทศคุณก็จะอยู่ไม่ได้ทั้งอเมริกาทั้งยุโรปทั้ง
อืม
จีนทั้งญี่ปุ่น
อืม
ต้องประเทศไทยเนี่ยมีผู้นำที่มีศีลมีธรรมขึ้นไปก่อนนะครับแล้วคนก็จะตามแต่ตอนนี้เนี่ยไปพูดยกตัวอย่าง
อืม
โลกร้อนอย่างเงี้ย
ครับ
อเมริกาเนี่ยทำให้โลกร้อนญี่ปุ่นทำให้โลกร้อนเขาก็เขียนระบบขึ้นมาใหม่คือให้ให้เสียค่าคาร์บอน
ครับ ครับ
คือเห็นแก่ตัว
ครับ
นะครับฉะนั้นโลกมันก็ต้องร้อนแล้วก็ถูกถูกภัยพิบัติทำลายล้างฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ขอให้เป็นไปตามกรรมก็แล้วกันทำอะไรไม่ได้หรอกครับตัวนี้เพียงแต่บอกคนไทยว่ามันจะเริ่มนับหนึ่งที่ประเทศไทย
ครับ ให้เราให้เฝ้าดู
เฝ้าดูแล้วก็สิ่งที่พูดทั้งหมดไม่ให้เชื่อแต่ให้พิจารณาด้วยใช้กรรมเราสูตรสิบของพระพุทธเจ้า
ครับ อืม
แต่ผมยืนยันครับสิ่งที่ผมพูดเป็นสัจธรรมเป็นความจริง
ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือขอให้นักการเมืองทุกคนนะครับผู้มีอำนาจในแผ่นดินนี้
ครับ
ใช้สติปัญญาคิดสักนิดนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพูดหลายครั้งนะครับว่าผมมาทำหน้าที่ที่จะมาช่วยเหลือประเทศชาติมาค้ำประเทศชาติมาค้ำชาติมาค้ำศาสนา
ครับ ครับ
ก็โดยเฉพาะผู้มีอำนาจในแผ่นดินทุกคน
อืม
รีบจัดการปฏิรูปแล้วให้ผมขึ้นไปปกครองบ้านเมืองโดยเร็วถ้าไม่งั้นพวกยักษ์พวกเปรตอสุรกายพญานาคก็จะทำการพลิกกรุงเทพจมทะเล
ครับ อืม ครับ
หลายโรคครับที่หมอรักษาไม่ได้แต่โรคนี้เป็นโรคกรรมเป็นโรคที่สวรรค์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระเจ้าเอามาพิพากษากรรมมนุษย์ทั้งโลกเพื่อจะปิดเปลี่ยนเข้าสู่ยุคยุคเราเนี่ยยุคพญาธรรมิธรรมิกราชนี่แหละ
อุ้ย เหรอฮะ
ใช่ ตอนนี้เปลี่ยนทั้งโลกปิดทั้งโลกเลยนะเพื่อต่อไปในยุคเราจริงๆแล้วเนี่ยหลังปีเจ็ดสองไปแล้วเนี่ยเหล้าก็ไม่มีอะไรก็มีทุกอย่างแล้วการพนันก็ไม่มีแต่ตอนนี้
ไม่เดี๋ยวก่อนแล้วจะไปรักษายังไงมียาเหรอ
อ๋อไม่มีไม่มียาเพียงแต่ใช้พลังงานคือนั่งสมาธิใส่ชุดขาวนะนั่งสมาธิสักสิบสี่วันใช่ไหมแล้วนั่งสักเจ็ดวันแล้วก็แล้วก็เอาขิงแก่ๆมาต้มกินทุกชั่วโมง
ฮะ ผมไม่รู้อ่ะ กินน้ำขิงแทน
น้ำขิงร้อนๆไม่ต้อง
ไม่ต้องฉีดวัคซีนอย่างเงี้ยเหรอ
แนะนำ ญาติเราญาติเราอยู่ที่อเมริกาแล้วก็ได้นำแล้วก็หายเป็นเพราะอเมริกาเขาไม่รับรักษาทั้งโลกโลก
เดี๋ยวผมช่วยอ่า
นี่ไม่ใช่ สามจุดสองสาม ริกเตอร์นะฮะ สามแสนสองหมื่นสามพัน คนครับ เยอะไหม ปีคริสตศักราชสองพันสิบเจ็ดอีกกี่ปีครับ อีกแปดปีนับจากนี้ไปนานไหม อาจเป็นปีแห่งปวงประชาอาดูร ปีสองพันสิบเจ็ดอาจเป็นปีแห่งปวงประชาอาดูรขออนุญาตใส่คำว่าอาจไว้ให้หน่อยนะ maybe ไม่ต้องดูนาน ก่อนสิ้นปีคริสตศักราชสองพันสิบแปด อีกกี่ปีครับ อีกเก้าปี เขื่อนเชี่ยวหลานอาจมีปัญหาหนัก เขื่อนเชี่ยวหลานอยู่ที่ไหน สุราษฎร์ธานีอาจมีปัญหาหนักเป็นเขื่อนแรกของประเทศ อีกสิบเอ็ดปีเขื่อนใหญ่สุดของไทยจะปริแยกแตกออกแน่นอน เขื่อนใหญ่สุดของไทยจะปริแยกแตกออกแน่นอน ที่คุยว่าแข็งแรงที่สุดนั่นนะ อีกสิบเอ็ดปี คนไทยจะมีวันแห่งประชาอาดูรอีกครั้ง สองพันยี่สิบ วันประชาอาดูรจะมีอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง ทหารดีจะปกครองประเทศไทยโดยสิ้นเชิง ตอนแรกจะเขียนทหารเฉยๆกลัวคนจะคิดมาก กลัวทหารจะเดือดร้อน ก็เลยขอใช้คำว่าทหารดีไม่ใช่ทหารเลว ทหารดีๆจะมาปกครองประเทศไทยโดยสิ้นเชิงแสดงว่าสองพันยี่สิบบ้านเราสงบยัง สงบเอ้ย สงบสิทหารดีมาปกครองนะ <laughs> ทหารดีหมายว่าประชาชนทั้งประเทศยอมรับว่าดี โอเค และ มีนาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบเอ็ด นี่กี่อีกกี่ปีครับ อีกสิบสองปีหนึ่งโหลพอดีเลขสิบสองนี่เลขพระบิดาสวยงามไหมเลขสิบสอง อ่าอีก สองพัน ในปีสองพันยี่สิบเอ็ดไทยจะเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง ไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง ประเทศไทยเราเปลี่ยนก่อนเพื่อนในโลกเลยจะเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองนะโดยทหารดีจะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง เป็นผู้นำทำให้ประเทศไทยเรามีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองแบบใหม่ ไม่ใช่แบบที่ใครฝัน ว่าจะเป็นแต่เป็นระบบที่จะต้องเป็น อยากรู้ไหมระบบอะไร ประธานาธิบดี แต่ไม่ใช่ประธานาธิบดีแบบเพ้อเจ้อที่เขาพูดพูดกัน ประธานาธิบดีที่แท้จริง เป็น the president of the world เป็นประธานาธิบดีแห่งโลกแต่อยู่ในประเทศไทย เข้าใจไหม คนทั้งโลกชิบหายกันเกือบหมดแล้วเหลือแต่ไทยเนี่ยที่มันวิบัติวิบัติแต่ยังเหลือดีอยู่อีกเยอะ เข้าใจยัง เออและประธานาธิบดีของไทยนี่สุดยอดเลยที่หนึ่งเลย
ดีหรือไม่ดี ดี
เราบำเพ็ญบารมีมาเนี่ยคนเดือดร้อนทั้งแผ่นดินเนี่ยพระศรีอริยเมตไตรจะมาช่วย ตอนที่บ้านเมืองเกิดกริยุคตกทุกข์ได้ยากมาทำหน้าที่พญาธรรมิกราช
อืม
พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยท่านมาทำอะไรมาทำหน้าที่พญาธรรมิกราชมาตอนแรกเลยเนี่ยต้องพิพากษากรรมก่อนตอนนี้พิพากษานักการเมืองทุกคนเห็นไหมเอาเสือเหลืองแดงเอาเหลืองเอาแดงมาทำลายให้หมดให้มันฆ่ากันแล้วเสร็จแล้วก็ไม่มีใครความชอบธรรมแล้วนะสถาหนี้สินเดี๋ยวเราเป็นนายกรัฐมนตรีออกกฎหมายปลดหนี้เลย
อืม แล้วสรุปตกลงจะเป็นนายก
เอาแน่นอนบำเพ็ญมาเพื่อการนี้ นี่แหละมนุษย์บาปหนาทั้งหลายเนี่ยคนจะมาช่วยก็ยังมาต่อต้านยังมาคัดค้าน ก็ไม่ให้ขึ้นก็พังหมดในบ้านเมืองอะล่มสลายแบบกรุงศรีอยุธยา
ต้องเป็นคุณเท่านั้นที่ขึ้นมาเป็นนายก
แน่นอนบำเพ็ญมาเพื่อการนี้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยพังเพราะอะไรนักรบเพื่อจะมากอบกู้บ้านเมือง
แต่ อ๋อ
อ้าวกรุงศรีอยุธยาเนี่ยล่มเพราะอะไรเพราะบ้านเมืองขนาดนั้นผู้นำน่ะโกงบ้านโกงเมืองเบียดเบียนประชาชนจน
ขณะนั้นใช่ไหม
ขณะนั้น
ถ้าขณะ
บ้านเมืองขณะนี้เป็นยังไงก็ดูเอาเราไม่รู้ดูเอาดูเอาสภาวะบ้านเมือง
อ่า
บ้านเมืองเป็นยังไงตอนนี้คนมีแต่หนี้สินไม่มีจะกินกันแล้วโรคภัยไข้เจ็บระบาดทั้งทั้งแผ่นดินทั้งโลกวันข้างหน้า
อ่า อ่ะ
วันกาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าโลกกลม แล้วก็ผมก็บอกแล้ววันนี้ผมจะมากอบกู้บ้านเมืองบ้านเมืองมันกำลังจะล่มสลาย
ฮะ อ้าวโอเอง
ถ้าในกรณีเราเนี่ยบอกเราเป็นของจริงรอดูวันข้างหน้าชีวิตจะเป็นยังไง
อ่าสงสิ
ชีวิตผมก็ดี